สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งนะคะ ก็ชนกันกับแนวทางรัฐบาลไทยเลยนะคะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ หรือว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยจ้า ก็มาสรุปงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ วันที่ยี่สิบแปดว่า แอดยีนให้เม็ดเดียว วิ่งรูดตัวไหนนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดก็ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็ให้เด่นหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คู่ที่มานะคะ คู่ที่มานี่เน้นไม่ถูกคู่สักคู่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แนวทางมา หกตัวใช่ไหมคะแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด สามตัวก็หนึ่งหนึ่งแปด สองตัวล่างก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดศูนย์ แล้วก็จะมี บางที่ก็ศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับเขาตัดเอาสองตัว สองตัวหน้า ห้าตัวเนาะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับสองตัวล่างสำหรับสามตัวบนก็หนึ่งหนึ่งแปดเหมือนกันนะคะ สำหรับสามตัวบนเหมือนกันทุกที่นะคะสำหรับสองตัวล่างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เม็ดเดียวให้เด่นหนึ่งนะคะ ก็วิ่งรูดที่หนึ่งก็เข้าหนึ่งแปดนะจ๊ะหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งคู่ที่ไม่ได้เน้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นอะไรที่เป๊ะมากเลยไม่ได้เน้นสักคู่นะคะ แต่ชุดวินยีนลงชุดวินให้นะคะหนึ่งแปดยีนเน้นให้นะคะ อันนี้คือชุดจับวินสองตัวนะคะสองตัวสามตัวเนาะดูสิถ้าไม่มาเบิ้ลนะถ้ามาตัวอื่นนะ หนึ่งหนึ่งแปดนี่หนึ่งแปดยีนจับให้อยู่เนาะ ก็หนึ่งแปด หนึ่งแปดห้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็แปดหนึ่งเจ็ดอืมทำไมไม่เป็นเจ็ดเนาะนี่ นี่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนี่เสร็จยีนแท้ๆพี่น้อง อันนี้ชุดจับวินนะคะ ก็อันนี้สูตรหนึ่งนะคะยีนลงไปสองสูตรเนาะ ก็ตามลุ้นต่อนะคะ ก็เด้งๆนะคะ บนล่างนะคะ ลุ้นต่อในงวดวันที่หนึ่งกันเลยจ้า วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ ปีหกสี่จ้า แนวทางลาวพัฒนานะจ๊ะ ก็เจาะ สี่ตัวนะคะ แล้วก็สามตัว ตรงแล้วก็โต๊ดนะจ๊ะ ตัวตรงแล้วก็ตัวกลับด้วยนะคะ แล้วก็เม็ดเดียวก็สองตัวบนล่างนะจ๊ะสำหรับสี่ตัวกับ สามตัวแถมนะคะ สำหรับเม็ดเดียวคือให้เม็ดเดียวจ้ะ สำหรับแนวทางในตารางนะคะสูตรแนวทางจับวินก็จะลงให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะมีห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็สองแปด เก้าหนึ่ง หกศูนย์นะจ๊ะสำหรับตัวเด่นเม็ดเดียวคือให้ตัวเดียวตัวนี้นะคะ วิ่งรูด วิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ วิ่งได้รูดได้จ้า ชอบตัวนี้นะคะ ก็แอดยีนสายรูดก็รูดเลยนะคะจวดจาดเลยจ้ะ ก็ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางก็มีขึ้นมีลงทุกวันนะจ๊ะ สำหรับจับ สี่ตัวนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อืม ก็ ก็จะดูเยอะหน่อยนะคะ ก็จะดูเยอะหน่อย สองห้าเก้า สองห้าเจ็ด สองห้าเก้านะคะ แล้วก็ ห้าเจ็ดเก้านะคะ สอง เก้า แปด คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบก็จะมีนี่นะคะ ก็กันเบิ้ลก็ดีนะคะ สำหรับสามตัวสี่ตัวนะคะ นี่ก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแขนแขนจ้าพี่น้องจ้าถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ยิงก็จะมีสูตร วัดใจสองตัวเด่นนะคะ แล้วก็ชุดจับวินนะคะสองสี่ตัวสามตัวสองตัวนะคะ ก็ชุดจับวินงวดที่แล้วก็ เข้าหนึ่งแปดเต็มๆนะคะหนึ่งแปดตรงๆเลยนะคะ เกือบสามตัวเนาะ แปดเจ็ดหนึ่งพี่น้องจ้า แนวทางมาหนึ่งหนึ่งแปด ก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับในตารางนะคะ ก็ชอบคู่นี้นะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ